สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ประจำวันอังคารที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ วันนี้ลักษณะอากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นปรือมังมาติดตามพร้อมๆกันค่ะ จากแผนที่อากาศผิวพื้นเวลาที่1ค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนค่ะที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลงค่ะ ในส่วนของลมค่ะ ยังคงเป็นลมตะวันออกค่ะที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ค่ะ มาดูภาพถ่ายดาวเทียมเวลาที่90 นาทีค่ะ ตรวจพบเมฆบางส่วนค่ะปกคลุมบริเวณภาคใต้ตอนบน ส่วนภาคใต้ตอนล่างตรวจพบกลุ่มเมฆฝนกำลังอ่อนค่ะและอ่าวไทยตอนล่างด้วยค่ะ มาดูเรดาร์ชุมพรเวลาที่95ตรวจไม่พบกลุ่มฝนค่ะ มาดูเรดาร์สทิงพราเวลาที่95ค่ะ ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะ ปกคลุมบริเวณชายฝั่งของจังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัด สงขลาบริเวณจังหวัดปัตตานีและการชายฝั่งของจังหวัดปัตตานีและการนราธิวาสค่ะแนวโน้มการเคลื่อนตัวค่ะเคลื่อนตัวมาทางทิศตะวันตกค่ะ มาดูรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้ค่ะ วัดได้ 34.3 องศาเซลเซียสที่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเมื่อเช้านี้ค่ะ วัดได้ 22.0 องศาเซลเซียสที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ มาดูรายงานฝนสถานี 24 ชั่วโมง ตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าของเมื่อวานนี้จนถึงเวลา 7 โมงเช้าวันนี้ค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางกระจายค่ะ โดยวัดฝนสูงสุดค่ะได้ 21.2 มิลลิเมตรค่ะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ ค่ะดูข้อมูลกันหมดแล้วค่ะมาดูพยากรณ์อากาศภาคใต้วันนี้ค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ วันนี้มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ค่ะ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ มีเมฆบางส่วน จังหวัดชุมพรค่ะ มีฝนร้อยละ 10%ค่ะ ส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ มีฝนร้อยละ 20% จังหวัดนครศรีธรรมราช ปัตตานีสงขลาค่ะ มีฝนร้อยละ 30 ของพื้นที่ค่ะ จังหวัดปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ มีฝนร้อยละ 40 ของพื้นที่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ อยู่ในช่วง 21 ถึง 26 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดค่ะ อยู่ในช่วง 30 ถึง 34 องศาเซลเซียสค่ะ มาดูคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยค่ะ วันนี้ค่ะบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไปค่ะจะเป็นลมตะวันออกค่ะความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรค่ะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะส่วนตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาค่ะเป็นลมตะวันออกเช่นเดียวกันค่ะแต่ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็คลื่นสูงประมาณ2เมตรค่ะก็ขอให้พี่น้องชาวเรือค่ะหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ มาดูการหมายสภาวะอากาศค่ะในระหว่างวันที่8ถึง14 กุมภาพันธ์ค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนค่ะตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีจนถึงสุราษฎร์ธานีค่ะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ10 ถึง 20ของพื้นที่ค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างค่ะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ20 ถึง 30ของพื้นที่ค่ะ สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วค่ะกดติดตามให้ก็ ช่อง YouTube ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกเลยค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน